ผมบอกให้เมื่อคืนผมเป็นเซีย ผมเช็คแล้ว
เช็คแล้วว่า
ว่าพี่เหว่งไม่ได้เป็น
ชี้คนนั้นภายใน3 2 1ชี้เลยค่ะ
เสียเช็คแล้วว่ากูเป็นคนดี
ผม
พี่พูดไม่หยุดเลยพี่เป็น
ผมหลับตาผมไม่เห็น เขาจะพูดอะไรก็ได้เขาให้ผมหลับตา
โหวตอีกรอบนึงคิดว่าใครเป็นหมาป่าชี้คนนั้นภายใน3 2 1ชี้ค่ะ
อาร์ต
พี่มาบังคับผมเล่นเกมผมไม่ได้บังคับผมมีสิทธิ์ของผม
คืนนี้หมาป่าอยากฆ่าใครดีคะ คือเมื่อคืนมีคนตายก็คือ
ไปกินข้าวได้เลยไหม
พี่อาร์ต
ไม่คุณเล่นหรอ
มึงมาตั้งใจมาโปรโมทเพลงของจริงเลยนะ
ผมรู้สึกว่าอยากกลับบ้านแล้ว